ค่ะมาต่อกันด้วยคณะรัฐมนตรีถัดไปกันเลยนะคะ วันนี้ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้อนุมัติงบกลางนะคะจำนวนเงิน 3,622 ล้านนะคะ เพื่อให้แก่อสม แล้วก็อสสนะคะ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังข่าว3ทีวีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องอสมนะครับผมก็คืออสมนะครับได้รับเงินแน่นอนนะครับ 3,500 บาทนะครับ จ่ายวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับผมก็คือเดือนหน้านะครับผมอสมและอสสนะครับผม รอได้เลยนะครับสองอย่างนี้เนาะอสมและอสสนะครับก็ จากปากของ ท่าน ไตรสุรีนะเนาะ ของคุณไตรสุรีนะครับผมเขาก็ได้แถลงเอาไว้นะครับผม จากคลิปวิดีโอ ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมเขาก็ได้แถลงเอาไว้นะครับว่าอสมและอสสได้รับเงินแน่นอนนะครับอสสผมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับสำหรับอสม 3,500 บาทนะครับผมเป็นที่ยืนยันแล้วแน่นอนนะครับ จ่ายแน่นอน 15 กันยายนนี้ 3,500 บาทสำหรับอสมนะครับและอสสแต่นะครับอสสยังไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับตัวเลข แล้วก็ เดือนหน้านะครับวันที่ 1 กันยายนนะครับผม ก็จะมี เงินของบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเข้าด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับไปติดตามกันได้นะครับสำหรับ สรุป เหตุการณ์เดือนกันยายนนะครับว่ามีเงินอะไรเข้าบ้างนะครับผมไปดูกันได้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับฟังจากปากของท่าน ชื่อ ต้องเรียกว่าไงเดียเขาเป็นผู้หญิงอะ <laughs> นางสาวไตรสุรีแล้วกันเนาะก็เป็นโฆษกประจำสำนักงานนายกนะครับ ท่านก็ได้แถลงเอาไว้นะครับผมว่าเป็นที่ยืนยันแล้วอสมได้รับเงินแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวไปรับฟังกันเลยครับ
ค่ะมาต่อกันด้วยคณะรัฐมนตรีถัดไปกันเลยนะคะ วันนี้ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้อนุมัติงบกลางนะคะจำนวนเงิน 3,622 ล้านนะคะเพื่อให้แก่อสม.แล้วก็อสส.นะคะจากเดิมที่คณะรัฐมนตรีเคยอนุมัติหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะสำหรับโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็นำเรื่องเข้ามาเพื่อขออนุมัติงบกลางนะคะทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการนะคะว่าให้เร่งรัดการจ่ายเงินให้เร็วที่สุดส่วนในรายละเอียดก็เหมือนเดิมค่ะก็คือมีการอนุมัติงบตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกันยายน 63 รวมทั้งสิ้น 7 เดือนเดือนละ 500 บาทนะคะโดยกรอบวงเงินไม่เกิน 3,622 ล้านบาทอสม.และอสส.รวมจำนวนไม่เกิน 1,054 คนต่อเดือนนะคะนั่นก็เป็นข่าวดีของพี่น้องอสม.แล้วก็อสส.ค่ะ
ครับก็ จากที่ฟังแล้วนะครับใครที่ฟังแล้วนะครับก็ผมจะมาสรุปให้ฟังดังนี้นะครับก็คือ สำหรับชาวอสมนะครับผม และอสสเนาะเงินค่าตอบแทนพิเศษการปฏิบัติงานโควิด -19 เนี่ยของอสสและอสมนะครับเดือนละ500บาทที่รัฐบาลอนุมัติจ่าย7เดือนจะได้รับ6เดือนก่อนนะครับภายในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือ อันนี้ยังไม่ระบุวันที่ชัดเจนแต่ว่า อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่25สิงหาคมเนาะแต่ว่าเขาระบุวันมาชัดเจนนะครับ ก็คือ เป็นวันที่15กันยายนนะครับผมรอรับได้เลย 3,500 บาทนะครับสำหรับอสม และอีก1เดือนจะดำเนินการจ่ายต่อไปนะครับก็เท่ากับว่าแบ่งจ่าย7เดือนคือเดือนมีนาคมถึงกันยายนนะครับรวบยอดไปเลยเป็น7เดือน ปีงบประมาณ63แต่ อีก12เดือนเนี่ยในปีงบประมาณปี64นะครับ ก็คือ จ่ายเงินยาวกันจนไปถึงปี64เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องรอครม.เซ็นอนุมัตินะครับ แล้วก็ณวันนี้นะครับวันที่ปัจจุบันเนี่ยที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย ทางครม.นะครับก็ได้เป็นที่อนุมัติแล้วนะครับผมอสม. 3,500 บาทอย่างแน่นอน15กันยายนนี้นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นรวมแล้วจะได้รับ 3,000 บาทในเดือนกันยายนนะครับ ส่วนอีก500 บาทที่เหลือจะดำเนินการจ่ายในปี64นะครับ อันนี้ก็ที่เขาระบุเอาไว้เมื่อวันที่25สิงหาคมนะครับแต่ผลสรุปออกมาแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ณวันนี้นะครับณวันนี้นะครับ 3,500 บาทอสม. 15 กันยายนนี้แน่นอนครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ